รวบนางเบน พรุเตียว พร้อมแฟนหนุ่ม พลาดถูกเจ้าหน้าที่ลวง ล่อซื้อ 400 เม็ด รวบ นำค้นบ้านซุกนับพัน เผยโดนคดียาเสพติด 3 ครั้งไม่หลาบจำ วันที่ 21 เมษายน 2563 ร้อยตำรวจเอกธรรมนูญ ศรีประไพ รองหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติด กอ.รมน.จังหวัดกระบี่ และเป็นหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติด ตชด.42 พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมนางเกสร หรือเบน ทองคำ อายุ 35 ปี อยู่บ้านเลขที่ 94 หมู่ที่ 1 ตำบลพรุเตียว อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ พร้อมแฟนหนุ่ม คือนายอภิดาม หรือดาม อุดมศรี อายุ 40 ปี อยู่บ้านเลขที่ 15 หมู่ที่ 6 ตำบลพรุเตียว อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ หลังเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมวางแผนล่อซื้อยาบ้าจำนวน 400 เม็ด โดยนัดส่งยาริมถนนเขาพนมเหนือคลอง บริเวณหน้าโรงพยาบาลเขาพนม หมู่ที่ 9 ตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ขณะผู้ต้องหาทั้งสองขับรถยนต์ส่วนบุคคลยี่ห้อโตโยต้าสีทอง หมายเลขทะเบียนกไก่คควาย 7145 เลย มาส่งยาตามนัด เจ้าหน้าที่จึงเข้าแสดงตัวจับกุม พาค้นบ้านเลขที่ 111 หมู่ที่ 1 ตำบลพรุเตียว อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ต่อเนื่องบ้านเลขที่ 15 หมู่ที่ 6 ตำบลพรุเตียว อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ยึดยาบ้ารวม 2,990 เม็ด ยึดโทรศัพท์มือถือ 2 เครื่อง สมุดบัญชีธนาคาร 1 เล่ม พร้อมอุปกรณ์เสพยา เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเปิดเผยว่า ในส่วนของนางเกสร หรือเบนทองคำ อายุ 35 ปี เคยถูกดำเนินคดีในยาเสพติดมาแล้วถึง 3 ครั้ง แต่ไม่หลาบจำ ยังกลับมาจำหน่ายยาบ้าอีก หลังเจ้าหน้าที่สืบทราบจนแน่ชัด จึงวางแผนล่อซื้อ จนสามารถจับกุมได้พร้อมแฟนหนุ่ม โดยแจ้งข้อกล่าวหา ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ไว้ในครอบครอง เพื่อจำหน่ายและจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เขาพนมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป